พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำข้อยอีกแล้วเด้อมื้อนี้พี่น้องป้องปายเด้อมื้อนี้เลิกงานเลิกการแล้วพี่น้องป้องปาย ลาบซีนลาบเองเด้อพี่น้องป้องปายแต่ลาบ ลาบอัน มาแต่ มองเห็นงานเหตุการณ์แล้วพี่น้องป้องปายเออ คนมันแต่พุ่นละกะ มาเทให้พี่น้องเบิ้ง เห็นบ่ใส่ถุงมาแล้วพี่น้อง ลาบดิบลาบดิบลาบดิบพี่น้องป้องปายมาเด้อ กินข้าวแลงนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อเด้อ พี่น้องป้องปายสุขุสุขเขินสุมเจ้าเด้าด้า อยู่ให้อยู่หน้าอยู่ป่าอยู่ดงก็สวัสดีเด้อสุขุสุคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุมเจ้าทั้งหลายมาพอกับคำมวลพาแซบอีกแล้วเด้อพี่น้องป้องปายเด้อสวัสดีปีใหม่ให้สุขสบายดีสุขสุขคนเด้อจ้าเด้อสุขีมั่นเสมอมั่นเครือแกน นอนรับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ซุ่มเจ้าได้เงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องป้องปายสุขสุขคนอยู่ให้อยู่หน้าอยู่ป่าอยู่ดงอยู่เงินอยู่ซ่านก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อปีใหม่หลังปีใหม่หลังปีใหม่พี่น้องป้องปาย มาสิท้ายคลิปเป็นตอนปีใหม่บ่ได้ท้ายเลยพี่น้องป้องปายบ่มีเวลาเลิกงานมากกับเมื่อยกับลาอืมมื้อนี้ก็เลยท้ายให้พี่น้อง คิดฮอดพี่น้องมา ส่งพรปีใหม่ให้พี่น้องสุขุสุขคนให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำรวยเงินทอง นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนสุขุสุขคนเด้อสุมเจ้า <laughs> เอาบ่หลายใหญ่ฮะพี่น้องป้องปายสิรำคาญนะพี่น้องป้องปาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องป้องปายกับคำม่วนพาแซบ YouTube หรือเพจคำม่วนพาแซบเด้อพี่น้องป้องปายเห็นด้วยสายก็กดติดตามอยู่นั่นเด้อพี่น้องป้องปายเด้อฮักสุขุสุขคน บ่อะไรอายห้างพี่น้องป้องปายสิรำคาญและสิลักไหลเอามากินกันเลยพี่น้องป้องปายพี่อันนี้ลาบเลือดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน เออโอ้ยตาย คอมโยนนี่ก็บ่ได้กินแล้วพี่น้อง ลาบเลือดสดๆเนื้อสดๆพี่น้องป้องปาย แล้วก็ผักกาดก็มีผักกะหล่ำกะหล่ำเนี่ยหมูเอาให้พี่น้องป้องปายหมูไปตลาดหมูซื้อให้ แล้วก็มีผักอีเสริมหรือผักสะระแหน่บ้านเฮาพี่น้องป้องปายแล้วก็ผักแพรว แตงมะเขือพี่น้องป้องปายเอ้าบ่เว้าหลายหางแนะนำเมื่อละคำแรกแหกมานนะพี่น้องเนาะ ขอซิมมาคำแรกกันเด้อ แซ่บอยู่ลาบเองเออ มันโดนได้กินเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดูดอก มันนี่อันเยื่องอยู่ได้ <laughs> เออ อันนี้เขาอันเยื่องอยู่ได้ อืม อืมหอมบักแพ้ว เอาแพ้วใส่สัวไก่ อืม แซ่บคักไปน้อง มันโดนกี่เดือนนึง <coughs> อ่าเด้อพี่น้อง ทุกคนทุกคนค่ะ เห็นของค่อยจะบ่ แซ่บๆ ผักอีเสริมรับข้าว ถ้าค่อยมาไม่ทูกันเนาะ บอกเข้าใจกับตัวเอง เสียงจกเข้านะกระดังกรอบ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 เลยพี่น้องใส่ถุงยางเออ หมักแววอ่อนๆกินกับไข่ลูกก็แซ่บพี่น้องอ่ะ อืม ไม่ได้กินไข่ลูกโดนเติบอ่ะ ทับก็ได้ ผ้ากิริ้ว บ่ได้พี่น้องได้แต่คันหน้าน้อยนึง คันหน้าน้อยๆเดียวนึงคันหน้านะบ่ได้หลาย เอาไปน้องมากินกันเด้อ ก้อยดีแซ่บ ข้าวเหนียวกับติดมือพี่น้องป้องไป หากันตอนอยู่บ้าน งานบางน้อยลีขี้ดิน อืม มันไปที่มากิน ปลาเอาเหนียวกันติดมือ เขากระทงละสิบบาทเลยพี่น้อง อืม คำว่างามสุดแซ่บพี่น้อง อยากกินเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ คนเดียวอยู่คนเดียว แซ่บคนเดียว ตับ เมื่อก่อนเราบ่ค่อยกล้ากินดิบเลยพี่น้อง กินน้ำหมูกินไปกินมาแล้วแซ่บ เห็นไหม อืม โดนกินเท่านึงดอก อืม บอกว่ามีเวลาเมื่อไหร่เมื่อไหร่ไม่เมื่อยกระเต็กพี่น้อง อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งคิดว่าพี่น้องคอมเมนต์เนาะ ใน YouTube คอมเมนต์เวลาเขาเอาลงก็คอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์กัน กระม้วน ไปตอบกลับพี่น้องอืม กินอันนั้นกินอันนี้แซ่บบ่แซ่บก็ได้เนาะ ก็ได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ก็ดีใจ อันนี้บ่ได้เอาลงบ่ได้คลิปลงลายมือก็คิดฮอดพี่น้องคือกัน แต่อยากท้ายกับม้วนแห้งบางมือก็ได้พี่น้อง เออ เอามันก็โอ้ยเมื่อยก็เมื่อยได้เมื่อยว่าอันเอ็นงานมาแล้วกันเมื่อยร่างกายเฮานะ เนี่ยมันเพลียร่างกายเพลียแบบมันร้อยกระดุกกระเดียวเนาะ มื้อใดฮะบ่เมื่อยเตรียมตัวได้แบบนี้ละมื้อใดบ่เมื่อยเฮากันเตรียมตัวได้ ผักแพรว ให้เสริม มือหน้าที่อัน ต่อไปต่อไปนี้ก็สิมัดอันพยายามเอาคลิปลง เอาคลิปลงให้พี่น้องเบิ้ง อืม สิพยายาม สิพยายามดุๆเด้อพี่น้องเด้อ สิพยายามตลอดเอาเอาลง ปลาคัก พันบัก สิดาบ่ได้พาอัน พากิริวว่าขาวๆเนาะพี่น้องเนาะ อืมแต่สีแซ่บครับ อืมใช่ไปเลยพี่น้อง กระลำบอกกรอบกรอบ มาลำลาพี่น้องไป คลิปหน้าจะมาพบพ้อกันไหมอีกรอบนึงเนาะพี่น้องป้องปายเนาะอาทิตย์พยายามได้คลิป เอาลงให้พี่น้องเบิ่งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ ก็ฝากพี่น้องก็ติดตามมือเก่าแล้วเนาะพี่น้องป้องปายเนาะ คลิปหน้าจะกินยังก็ได้นักแพงพี่น้องคือเก่าสุกุสุกที่น้องคิดถึง ลำลาพี่น้องไปให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุมเจ้า <laughs> เออ สวัสดีจ้า